สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับก็ตรงกับวันที่ 22 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ หัวข้อที่ให้เอาไว้เนี่ยคือ ไม่เอาก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยประกาศหอมเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่าโซเชียลเนี่ยโอ้โหร้อนฉ่าเลยนะครับเมื่อวานนี้ วันที่ 21 กรกฎาคม พรรคการเมืองเขาเคลื่อนไหวกันมีการชิงไหวชิงพริบกันเรียกว่าวินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ราวกับว่านัดแนะกันมาก่อนแถลงการ4ข้อของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะข้อที่2เนี่ยนะครับ อ่านแล้วมันจับใจความได้ว่า ไม่ต่างไปจากการ ไล่ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ ถ้าตีความกันอย่างนี้นะครับ คืออย่างนี้ครับเขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเห็นว่าภายใต้ข้อตกลงของ8พรรคการเมืองเดิม พรรคการเมืองทั้ง8พรรคสามารถรวมเสียงได้312เสียงซึ่งเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาเนี่ยไม่เห็นชอบ เนื่องจากมีเงื่อนไขสำคัญที่เกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา112จึงส่งผลให้ ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ นี่แหละครับ นี่เป็นเนื้อหาใจความเอาเฉพาะข้อที่2ข้อเดียวนะครับไม่ใช่4ข้อนะครับเอาข้อ2ข้อเดียวเป็นอย่างนี้เนื้อหาเป็นอย่างนี้ มันคือการส่งสาร ให้รับรู้กันให้รับทราบกันว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณคือตัวปัญหานะครับ ทำให้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้การแก้มาตรา112เนี่ยคือประเด็นที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้เสียงสนับสนุน8พรรค ทะลุ375เสียงไปไม่ได้ นี่แหละครับจึงเป็นการบอกกับพรรคก้าวไกลว่าให้ลดเพดานการแก้มาตรา112ลง หรือไม่ก็ต้องเก็บใส่ลิ้นชักเอาไปก่อนหรือยิ่งดีนะครับถ้าทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องมารยาทแหละครับที่พรรคก้าวไกลเนี่ยจะต้องพิจารณากันเอาเองนะครับ แต่ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ มีคำตอบจากพรรคก้าวไกลซึ่งไม่น่าจะเป็นอื่นไปได้หรอกครับนอกจากยังไงยังไงยังไงก็จะต้องเดินหน้าแก้มาตรา112ต่อไป จนนำไปสู่แถลงการข้อที่3ของพรรคเพื่อไทยนะครับ ข้อที่3ได้บอกว่าอย่างนี้ พรรคเพื่อไทยจึงมีความจำเป็นจะต้องหาเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาเพิ่มเติม เพื่อให้ได้เกิน375เสียง เบื้องต้น พรรคเพื่อไทยจะขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาและก็จากพรรคการเมืองอื่นๆเพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ในที่สุด นี่เป็นข้อ3นะครับตีความกันเนี่ยการที่พรรคเพื่อไทย จะไปขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาและก็จากพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยทุกฝ่ายต่างก็รับทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเงื่อนไขมันคืออะไร มันเลยกับคำว่าไม่เอาพรรคที่แก้มาตรา112ไปไกลแล้วนะครับเลยจากคำนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาทุบโต๊ะกันตรงๆเลยบอกว่าก็ไม่เอาพรรคก้าวไกลนั่นแหละครับ ปรากฏว่าหลังจากที่พรรคเพื่อไทยออกแถลงการณ์ ก็มีพรรคการเมือง4พรรคนี่ว่องไวเป็นกรรมนิตหนุ่มเลยนะครับประกาศอย่างพร้อมเพรียงไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า ไม่เอาก้าวไกล เป๊ะเลยนะครับกับคำนี้ไม่เอาก้าวไกล อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย อนุทินพูดอย่างนี้ครับ ผมพูดให้ชัดเจนนะครับก็คือว่าพรรคก้าวไกล พรรคเดียวนี่แหละครับที่มีนโยบายเรื่องนี้แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะลดระดับลงมีแต่จะเพิ่มความแข็งกร้าวมากขึ้นนะครับ ทั้งแกนนำพรรคทั้งคณะก้าวหน้าและผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยต่างก็ผลักดันจะให้มีการแก้ไขมาตรา112อย่างแข็งกร้าวไม่ยอมรับฟังเสียงทักท้วงคำร้องขอของใครทั้งนั้น ทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าประเด็นนี้เนี่ยจะทำให้เกิดความขัดแย้งของคนในชาติขึ้นมา ถ้าเราได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทยให้ร่วมจัดตั้งรัฐบาล เรายืนยันครับถ้ามีพรรคก้าวไกลอยู่ด้วยเนี่ยเราไม่เข้าร่วมนะครับ นี่เป็นท่าทีของอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทย ส่วนรวมไทยสร้างชาติพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค พูดจาชัดเจนครับพีรพันธ์บอกว่าในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ายังมีพรรคก้าวไกลร่วมเป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลอยู่ด้วยเนี่ย เราก็จะไม่เห็นชอบกับบุคคลใด หรือกับพรรคใดก็ตามที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่าจากการดำเนินการทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ย ท่าทีของพรรคก้าวไกลทำให้เราไม่เชื่อหรอกครับว่าพรรคนี้จะเปลี่ยนแนวทางและก็อุดมการณ์ของพรรคไปได้นะครับ เราจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคการเมืองใดก็ตามที่เอาพรรคก้าวไกลเนี่ยมาร่วมเป็นรัฐบาลด้วยเราไม่ร่วมอย่างเด็ดขาด เพราะว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาชัดเจนนะครับ นี่เป็นท่าทีของรวมไทยสร้างชาติส่วนชาติไทยพัฒนาวราวุฒิศิลปอาชาบอกว่าอย่างนี้ครับ พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยเรายินดีที่จะสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยนะครับ เพียงแต่ว่าเรามีเงื่อนไขว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องไม่ทำงานร่วมกับพรรคการเมืองที่มีนโยบายจะแก้ไขหรือว่าจะยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา112อย่างพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลเนี่ยมีนโยบายชัดเจนในเรื่องนี้มาโดยตลอด เพราะว่าจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนาคือเราจะไม่แตะต้องและเราก็จะไม่แก้ไขมาตรา112ด้วยนะครับ นี่เป็นชาติไทยพัฒนาส่วนอีกพรรคหนึ่งครับพรรคพลังประชารัฐ ไผ่ลิกซึ่งเป็นสสกำแพงเพชรของพรรคพลังประชารัฐบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมพูดในนามของพรรคพลังประชารัฐนะครับ ผมขอแสดงจุดยืนอย่างนี้จุดยืนต่อความเคลื่อนไหวในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ กรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าอาจจะมีการทาบทามพรรคพลังประชารัฐไปเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย พลังประชารัฐขอแสดงจุดยืนว่าเราจะไม่เข้าร่วมสนับสนุนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่30และร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยนะครับถ้าหากว่าพรรคที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยังมีชื่อของ พรรคก้าวไกลอยู่ร่วมด้วย นี่แหละครับ4พรรคท่าทีอย่างนี้สรุปคือไม่มีใครเอาก้าวไกลแม้แต่พรรคเดียวนะครับ แต่8พรรคภายใต้การนำของเพื่อไทยเนี่ย เขาก็ยังคงสงวนท่าทีเอาไว้บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น ก็เลยมีแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลออกมา3แนวด้วยกัน แนวแรก แนวที่2และก็แนวที่3แนวที่3เนี่ยน่าสนใจครับเพราะว่าชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเนี่ยแถลงข่าวบอกว่าอย่างนี้ แนวที่3เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกร่วมกันของ8พรรคร่วมนะครับ อาจจะไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งอยู่ในสมการในการจัดตั้งรัฐบาลนี้ แต่เราจะทำ ในแนวทางที่1แล้วก็แนวทางที่2ให้สำเร็จก่อนชลน่านพูดอย่างนี้นะครับก็คงจะชัดเจนนะครับเพราะว่าแนวทางที่1กับแนวทางที่2เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรใหม่หรอกครับก็แค่ไปขอเสียงจากสวเพิ่มเติมแล้วก็ให้สิทธิ์พรรคเพื่อไทยไปคุยกับพรรคการเมืองอื่นก็แค่นั้นแหละครับแต่1และ2เนี่ยยังมีก้าวไกลอยู่ด้วยนะครับแต่3นี่สิครับน่าคิด เพราะฉะนั้นคำพูดของชลน่านที่บอกว่าพรรคที่จะไม่ได้อยู่ในสมการในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ก็คงจะไม่ต้องเดาอะไรกันอีกนะครับว่าคือพรรคก้าวไกลนั่นแหละครับแต่ทีนี้มันมีเรื่องที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาต้องกินน้ำใต้ศอกกับข้อตกลงระหว่าง8พรรคอีกประการหนึ่ง ก็คือประชุมรัฐสภาวันที่27กรกฎาคมเนี่ยพรรคก้าวไกลจะเป็นผู้เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับเพียงแต่ยังไม่ระบุชื่อเท่านั้นเองว่าจะเป็นใคร ระหว่างแพทองธารชินวัตร ระหว่างเศรษฐาทวีสินหรือว่าชัยเกษมนิติสิริ1ใน3นี่นะครับ ในเมื่อออกมาแนวเช่นนี้เนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าพรรคเพื่อไทยเล่นเกมยาว27กรกฎาคมนี้ไม่จบครับ3สิงหาคมอาจจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ สังเกตไหมครับช่วงนี้เนี่ยทำไมทักษิณชินวัตรถึงได้เงียบผิดปกติ เลยทำให้แพทองธารชินวัตรเนี่ยเงียบไปด้วย ชูเศรษฐาขึ้นมาในช่วงที่บรรยากาศการเมืองมันร้อนแรงจากการเริ่มต้นสลับขั้วการเมืองอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเศรษฐาเนี่ยจะรับแรงกระแทกได้เยอะกว่า แพทองธาร ฉะนั้นจับตาให้ดีนะครับว่า27กรกฎาคมนี้เนี่ยเพื่อไทยจะเสนอชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรีแม้จะรู้อยู่นะครับว่าแนวโน้มเนี่ยคงจะไม่ใช่ตัวจริงเพื่อไทยน่าจะส่งชื่อลวงให้ก้าวไกลเสนอใช่ครับ นี่เป็นการเล่นปาหี ทำให้ก้าวไกลเนี่ยดูโง่เกินบรรยายเลยนะครับจริงๆแล้วสถานการณ์ทางการเมืองณปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดวิสัยก้าวไกลควรจะชิงประกาศตัวเองเป็นฝ่ายค้านมากกว่าที่จะไปเกาะแข้งเกาะขาเพื่อไทยเขา เพราะว่ายิ่งนานมันเนี่ยดูแล้วก็ยิ่งไร้ศักดิ์ศรีมากขึ้นทุกทีนะครับการซื้อเวลาด้วยการฝากพรรคเพื่อไทยไปถามสวที่บอกว่าให้ลดเพดานแก้มาตรา112จะให้ลดตรงไหนลดยังไงอยากได้รายละเอียดเนี่ย ดูแล้วมันโง่หนักกว่าเดิมนะครับก็ในเมื่อตอนได้สิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก้าวไกลก็ลำพองเหลือเกินประกาศไม่มีวันที่จะลดเพดานแก้มาตรา112อ้างว่าเป็นความต้องการของประชาชน14ล้านเสียง สุดท้ายเป็นยังไงล่ะครับพอถูกสวคว่ำเพราะแก้มาตรา112เนี่ยพอมาวันนี้จะยอมลดเพดานอย่างนั้นเหรอครับ พรรคคนรุ่นใหม่กล้าพุ่งกล้าชนทุกอย่างที่ขวางหน้าแบบไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครทำไมถึงได้หงอล่ะครับ ทำไมไม่เลือกเส้นทางการเมืองที่สมศักดิ์ศรีล่ะครับเอาแต่นั่งดูดนิ้วรอวันให้เขาเขี่ยทิ้งอยู่อย่างนี้เนี่ย มันได้เวลาแล้วนะครับประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านไปเลย อย่างน้อยเนี่ยก็มีพรรคประชาธิปัตย์เป็นเพื่อนตรวจสอบรัฐบาลระบอบทักษิณเนี่ยสนุกกว่าตรวจสอบรัฐบาลลุงตู่เยอะนะครับ เพราะอะไรครับเพราะมันมีเรื่องให้ชำแหละเพียบนั่นแหละครับ